แอนแอนแอน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูสุดแซ่บนะคะ ผัดเครื่องในไก่นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำกินกันได้นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ได้เครื่องในไก่มานะคะ ครึ่งกิโลนะคะ มีทั้งตับ มีทั้งกึ๋นนะคะ บางคนก็ชอบกินตับอย่างเดียวนะคะ บางคนก็ชอบกึ๋นนะคะ ก็เลยต้องเอามา <laughs> ทั้งสองอย่างนะคะ กินตับมันก็จะนิ่มดี กินกึ๋นมันก็จะได้มีกึ๋นดีนะคะ จะได้มีกึ๋น <laughs> นี่นะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหั่นตับกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกึ๋นกันนะคะ กึ๋นเนี่ยเราก็จะมีเคล็ดลับในการหั่นนะคะ มันจะเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหั่นแบบ ซอยๆแบบนี้นะคะ ตรงที่เป็นกึ๋นนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ นี่นะคะ ซอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นครึ่งนะคะ เป็นชิ้นพอคำนะคะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่เหนียวนะคะ ไม่งั้นมันจะเหนียวมากเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หั่นซอยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งจานค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของใบโหระพานะคะ เราจะใช้ใบโหระพานะคะ หรือใครจะใช้ใบกะเพราก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเด็ดกันก่อนนะคะ ใบโหระพาก็ไปเด็ดมาจากข้างบ้านนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ หนึ่งจานนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ แต่ประมาณนี้ก็น่าจะพอ เนี่ยนะคะ ใบอ่อนๆเลยค่ะ หอมใบโหระพาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีเครื่องในไก่ใบโหระพากระเทียมพริกนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ไปค่ะ เราไปตำพริกกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตำพริกนะคะ มีกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราจะโขลกนะคะ โขลกให้แหลกนะคะ นี่นะคะ กระเทียมที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือใส่เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้พริกมันดิ้นหนีเรานะคะ กระเด็นกระดอน <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ตำให้แหลกพอที่เราตามที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆ แหลกมากแหลกน้อย ตำไปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ เพื่อสะดวกในการทำนะคะ นี่นะคะ เราก็ชอบพริกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ สังเกตได้จากการที่ตำนะคะ <laughs> มาค่ะ เรามาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันนี้ก็ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาพริกใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดพริกให้สุกเลยนะคะ ให้หอมนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ เพื่อให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ ไม่แห้งกระด้างเกินไปนะคะ ตามด้วยเครื่องในไก่นะคะ นี่นะคะ พอพริกสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่เครื่องในไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่แล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆ ปล่อยมันไว้ก่อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.นะคะ หากเพื่อนๆสนใจแวะลงมาชิมได้นะคะ ว่างๆก็มาให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกๆนิดนึงนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ นี่นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินจริงๆค่ะ ดูสิคะ ชิ้นอวบๆใหญ่ๆหนาๆเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะคะ ใครสนใจก็ลองไปทำกินกันได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนนะคะ อืม อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ เดี๋ยวพออีกสักพักนึง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใบโหระพากันนะคะ โหระพา <laughs> อย่าถือสานะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าคิดมากนะคะ นี่นะคะ เรามาใส่ใบโหระพานะคะ สดๆใหม่ๆจากต้นเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> หอมเลยค่ะ พอใส่แล้วหอมเลยนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่นะคะ ยิ่งสุกนาน เอ้ย ยิ่งไม่ใช่ ยิ่งผัดนานมันจะยิ่งหดนะคะ เพื่อนๆ ระวังมันจะหด หมด เดี๋ยวไม่มีกินนะคะ นี่นะคะ เรามาตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ นี่นะคะ ต้องรีบตักเลยค่ะ หอมๆ อร่อยๆเลยค่ะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ กลืนน้ำลายตัวเอง <laughs> มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ ใครสนใจลองไปทำกินกันได้นะคะ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะคะ อร่อยๆ แซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอมๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ตักข้าวรอเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะคะ เพื่อนๆ สนใจก็แวะเวียนเอาไปทำกินกันได้นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ปรุงรสตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่สนใจเมนูอื่นๆนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามารับชมในบ้านเก๋ๆ Channel ได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมีอะไรดีๆไปให้เพื่อนๆตลอดเวลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ เป็นเมนูผัดพริกเครื่องในไก่นะคะ แซ่บๆ อร่อยๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมในบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ และขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow.
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ